ดูดวงชาวราศีพิจิก เดือนมีนาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงการเงิน การเงินดี ขาขึ้น มีการขยายตัวขึ้น ความอดทนเป็นปัจจัยสำคัญ ส่วนใหญ่เงินจะเคลื่อนไหวคล่องตัวดี แต่บางจังหวะอาจหยุดนิ่ง พอเข้าก็เข้าเร็ว แทบรับไม่ทัน ควรมีความพร้อม เงินอาจเพิ่มขึ้น เป็นกอบเป็นกำ รายได้งอกเงย จับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เร่งรีบทำ ได้เงินจากงาน ทางไกล การซื้อขายออนไลน์ ระวังขาจ่าย อย่าใจกว้างเกินไป ดวงการงาน การงานมีแนวโน้มดีขึ้น มีโอกาสใหม่ๆ เข้ามา สมหวังในสิ่งที่ปรารถนา มีการเริ่มต้นใหม่ ก้าวหน้า มีชื่อเสียง โอกาสดีเข้ามา แล้วรีบรับ และเร่งทำ ถ้าปล่อยผ่าน หรือเลือกงานมากเกินไป ก็อาจจะเสียโอกาสไปได้ ระวังการตกงาน การทำงานจะมีการปรับปรุงให้ดีขึ้น เริ่มโครงการใหม่ สบายใจกับการทำงาน บางงานอยู่ในช่วงรอ คนหางานจะมีข่าวดี ดวงความรัก คนโสด รักถึงเวลาเอาจริง ดูความจริง เมื่อต้องเลือก ตัดสินใจเด็ดขาด เพื่อมีรักที่ใช่ รักที่จริงใจ มีเราเพียงหนึ่งเดียว แต่ถ้ายังไม่พบ คนที่ถูกสเปค ก็มองหาต่อไป หมายถึงจะพบรัก คนยิ้มยาก แต่มีน้ำใจดี คนในเครื่องแบบ หรือทำงานแบบลุยๆ งานอิเล็กทรอนิกส์ หรือพบออนไลน์ คนมีคู่ ช่วงนี้ควรพูดจาดีต่อกัน เพราะบางทีใจร้อนอาจปะทะฝีปากกันง่าย ควรใจเย็นจะได้สิ่งดี อาจงอนง่าย เย็นชา อยากให้สนใจ เคล็ดลับคือ ยืดหยุ่นมากหน่อย พูดหวานหน่อย ก็จะอยู่ด้วยกันแบบราบรื่น เพราะคู่ก็รับผิดชอบครอบครัวดีอยู่แล้ว ดวงสุขภาพ แข็งแรง จงรักษาความเบิกบาน แบบเด็กๆ ควรใส่ใจดูแลสุขภาพ อย่างจริงจังขึ้น ข้อควรระวัง ความกดดันจากสิ่งแวดล้อม และคนรอบข้าง จะมีเพิ่มมากขึ้น ควรควบคุมอารมณ์ของตนเองให้ดี ไม่ก่อเรื่องวุ่นวาย บาดหมางเด็ดขาด เคล็ดลับเสริมดวง เสริมดวงชะตา เพื่อให้ผ่านปัญหาอุปสรรค และลดทอนความติดขัดลง ควรร่วมทำบุญ จัดซื้อรถพยาบาลฉุกเฉิน และอุปกรณ์กู้ชีพกู้ภัย สุดท้ายนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง Mutelu Channel ด้วยนะครับ